สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้จะพามาดูอ่าชักโครก อ่าพามาดูชักโครก อ่าชักโครกบ้านไหนนะครับชักโครกบ้านไหนที่อ่า ถังน้ำน้อยอ่าน้ำเล็กน้ำมันน้อยนะน้ำมันน้อย อ่าหรือว่าน้ำมันระดับน้ำในอ่าหม้อพักน้ำมันต่ำไปเวลาเรากดเวลาเรากดลงแล้วอ่ามันไม่สะอาดในครั้งเดียว ช่างหำมีวิธีการมาแนะนำนะครับผมช่างหำมีวิธีการมาแนะนำสำหรับคนที่ใช้ชักโครกแบบ เป็นถังกดน้ำอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะครับผม แล้ว มีปัญหา น้ำน้อย เราสามารถปรับตั้งได้ไหมมันก็จริงๆมันก็ปรับตั้งได้นะครับผม มันก็มีที่ให้ปรับตั้งอยู่แต่ว่าเราปรับตั้งจนสุดแล้วมันก็ยังน้อยอยู่ดี ช่างหำแนะนำ ก็คือต่อกระบอกตัวนี้ขึ้นมานะครับผมกระบอกระดับน้ำใช้ท่อหนึ่งนิ้วทากาวต่อขึ้นมา เดี๋ยวผมจะกดให้ดู เดี๋ยวผมจะกดให้ดูป๊อบเช็ค ทุกคนเห็นไหมครับ ท่อระดับน้ำของมันมันจะอยู่ลึกๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเต็มท่อตัวนี้มันก็จะล้นท่อตัวนี้ระบบมันก็จะตัดน้ำออกไปนะครับผม เราก็ทำการต่อท่อให้มันยาวขึ้นมา อาจจะยาวจนท่วมตรงปุ่มกดนี้เลยก็ทำได้นะครับก็สามารถทำได้แต่ของผมทำขึ้นมาแค่นี้ก็ ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากแล้ว สำหรับท่านใดที่มีปัญหาก็ลองลองทำดูนะครับผมลองทำดูว่า มันจะมีปัญหาเออมันจะ ทำได้ไหม ส่วนตัวของผมผมลองดูแล้วโอเคมันมันได้ผลดีนะครับผม ได้ผลดีแล้วก็ ระดับน้ำในหม้อน้ำชักโครกมันก็จะเยอะหน่อย เวลาเรากดมันก็จะน้ำมันก็จะแรงแล้วก็สะอาด สะอาดกดง่าย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ